สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูต่ายกับครูจอยนะครับจะมาสอน ตัวโน้ตพร้อมกับสัญลักษณ์มือนะครับ วันนี้เด็กๆ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมนะครูจอย
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูจอยจะพาเด็กๆมารู้จักกับนี้นะคะ กระดิ่งแสนสนุกของเรานะคะ เอ้าตัวที่หนึ่งสี สีอะไรคะครูตาย
สีแดง
ตัวที่หนึ่งมีชื่อว่าตัวโดนะคะ เอ้าฟังนะคะ โด พร้อมกับทำมือเหมือนคุณครูนะคะ โด โด ต่อไปนะคะเด็กๆตัวที่สองนะคะ สีอะไรเอ่ย
สีส้ม
สีส้มนะคะ เด็กๆทำมือเหมือนครูจอย เร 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 ต่อไปนะคะ ตัวที่สามสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองครับ
ทำมือเหมือนครูจอยนะคะ มี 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 ต่อไปนะคะ สีอะไรเอ่ย
สีเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อนนะคะทำมือเหมือนครูจอยฮึบ
ครับ
ฟา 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 ต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่ห้านะคะ
สีเขียวเข้มหรือสีฟ้านะครับ
ทำมือเหมือนครูจอยฮึบ โซ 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 เดี๋ยวเราทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 อ่าเด็กๆ คะ เดี๋ยวเด็กๆ มาช่วยกับกับคุณครูร้องอีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะ เอามือขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ฟา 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 มี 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 เร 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 โด โด โด
เป็นไงบ้างครับเด็กๆทำได้ไหมครับ อย่าลืมฝากเด็กๆไปซ้อมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะครับ ตัวโด ตัวเร ตัวมี ตัวฟา ตัวโซ พร้อมกับทำท่าทางมือนะครับ โด เร มี ฟา โซ นะครับสำหรับวันนี้คุณครูต่ายกับครูจอย ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย